การพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการ ถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของกรมวิทยาศาสตร์บริการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจด้านการรับรองความสามารถบุคลากร ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มรับรองความสามารถบุคลากร กองพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการ กรมวิทยาศาสตร์บริการ มีหน้าที่ในการให้การรับรองความสามารถบุคลากรตามมาตรฐาน ISO IEC 17024 และให้การรับรองความสามารถบุคลากร ตามความต้องการของโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของประเทศ รวมถึงขยายขอบข่าย และดำเนินการรับรองความสามารถบุคลากร ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ISO เป็นมาตรฐานสากลกำหนดโดยองค์กร International Organization for Standardization ซึ่งมีสมาชิกมากกว่า 162 ประเทศ เพื่อกำหนดมาตรฐานกลางระหว่างประเทศ ที่ได้รับการยอมรับร่วมกันระหว่างสมาชิกประเทศ ISO IEC 17024 เป็นการรับรองความสามารถบุคลากร โดยมีกระบวนการรับรองซึ่งเป็นไปตามข้อกำหนด และเป็นการรับรองว่าบุคลากรนั้นมีความรู้ ทักษะ ความสามารถ ซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของสาขาที่ให้การรับรอง โดยกรมวิทยาศาสตร์บริการ เป็นหน่วยให้การรับรองในสาขา การควบคุมและจัดการสารเคมีในห้องปฏิบัติการ ซึ่งได้รับการรับรองระบบงานจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม โดยมีหน่วยงานที่ให้การดำเนินการมากกว่า 40 แห่งทั่วโลก ที่ได้รับการรับรองระบบงานการรับรองความสามารถบุคลากร ISO IEC 17024 การนำมาตรฐาน ISO IEC 17024 มาใช้กับองค์กรหรือหน่วยงานที่มีหน้าที่รับรองความสามารถในสาขาอาชีพ จะเป็นการยืนยันให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือของมาตรฐานการรับรองในสาขานั้นๆ และยกระดับความเชื่อมั่นให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล กรมวิทยาศาสตร์บริการเป็นหน่วยรับรองความสามารถบุคลากร ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 จนถึงปัจจุบัน ในสาขาการควบคุมและจัดการสารเคมีในห้องปฏิบัติการ เมื่อบุคลากรได้รับการรับรองความสามารถ จะส่งผลประโยชน์ต่อองค์กร บริษัท เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กร เกิดการยอมรับในระดับสากล สร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ที่ได้รับการรับรอง นายจ้าง และผู้ใช้บริการ ว่าผู้ที่ได้รับการรับรองความสามารถนั้น มีความรู้ ทักษะ และสมรรถนะ ที่สามารถปฏิบัติงานในสาขาที่ได้รับการรับรองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดความวางใจต่อกระบวนการ ผลิตภัณฑ์ บริการ ว่าผู้ที่ได้รับการรับรองนั้น เป็นไปตามมาตรฐานสากล ที่ได้รับการยอมรับแล้ว กลุ่มรับรองความสามารถบุคลากร กองพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการ กรมวิทยาศาสตร์บริการ ยินดีพร้อมให้บริการและการให้การรับรองความสามารถบุคลากร ตามมาตรฐานสากล ISO IEC 17024 โดยผู้ที่ประสงค์ขอประเมินและรับรองความสามารถบุคลากร สามารถยื่นเอกสารด้วยตนเองหรือส่งทางไปรษณีย์ โดยสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ กลุ่มรับรองความสามารถบุคลากร กองพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการ กรมวิทยาศาสตร์บริการ
การรับรองความสามารถบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตามมาตรฐานสากล ISO IEC 17024 สร้างความมั่นใจให้แก่นักวิทยาศาสตร์ ผู้ที่ทำงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งผู้ว่าจ้าง ผู้รับบริการ แสดงให้เห็นถึงความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะ เป็นที่ยอมรับในสาขาวิชาชีพในระดับประเทศและนานาชาติ เป็นการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมถึงการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สร้างโอกาสความก้าวหน้าในอาชีพ ส่งผลให้ประเทศชาติมีบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์ที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับในระดับสากล กรมวิทยาศาสตร์บริการในฐานะหน่วยรับรองความสามารถบุคลากร ตามมาตรฐานสากล ISO IEC 17024 มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพของนักวิทยาศาสตร์ของประเทศอย่างยั่งยืน สร้างความเข้มแข็งและช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้มีความมั่นคงตลอดไปค่ะ
กรมวิทยาศาสตร์บริการมุ่งมั่นรับรองความสามารถบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สู่มาตรฐานระดับสากล